อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าเขาเล่าในรายการนะไม่ได้ไปใส่ร้ายเขานะ เขาเล่าในรายการว่าน้องหญิงเนี่ยจะมาทำอะไรนะจะเอาอาจารย์ทำเป็นหุ่น หุ่นยนต์อาจารย์หุ่นยนต์คุณแพรรี่แล้วก็มาจับชนกันแล้วก็เอา เชือกเนี่ยผูกผูกแบบแล้วเอามีดฟันอะไรของเขาอะนะเพื่อที่จะให้ ทำของอ่ะเพื่อที่จะให้อาจารย์แบบเกิดเหตุเพศภัยอะไรไม่ดีไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย ทำเรื่องอื้อฉาวกูงงมากมหัศจรรย์จะให้กูกับแพรรี่ได้กัน จะให้เกิดเรื่องอื้อฉาวกูจะไปได้กันกี่โมงก่อน มึงดูด้วยเขาไม่เอาคนอย่างกูทำผัวหรอกเขาก็พูดแล้ว เขาก็เคยพูดกับกูอยู่จะคนอาจจะโอ้โหสรรหาเอาคนหัวโล้นศีลแปดไปเป็นผัวเขาเนี่ยนะ มึงคิดเอาเขาจะเอาไปได้ยังไง มึงดูผัวเขาอะน่ะ กับผัวกับกูเนี่ยมึงดูเอาสภาพสารรูปอย่างกูเนี่ยนะมึงดูผัวเขาแต่ละคนด้วยดูแฟนเขาแต่ละคนด้วยแต่ละคนเป็นยังไงอะน่ะ หน้าตาผิวพรรณเป็นยังไงมึงดูสภาพกูถูรูถูกังขนาดนี้เนี่ยนะ
ขอเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะขอพูดนะครับอย่างน้อยเพื่อจะได้ประโยชน์เตือนสติ คน พุทธไม่มากก็น้อยนะครับล่าสุดเคสน้องหญิงกับท่านพี่เนี่ยตอนแรกที่เริ่มออกมานะครับผมบอกตรง ผมมีความรู้สึกว่าตลกมาก และคิดว่า น้องหญิงกับท่านพี่เนี่ย จะต้องมีคนรู้จักเยอะ แล้วก็น่าจะ เสื่อมไปนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ หลังจากดูรายการนี้ครับก็คือมีคุณซาร่าใช่ไหมครับผู้เสียหายซึ่งก็ หลังจากรู้จักกับ คือพอน้องหญิงกับท่านพี่เขาออกรายการแล้วเนี่ย คุณซาร่าก็เลยได้ ติดต่อเข้าไปนะครับเพื่อจะรักษาอะไรครับเริ่มต้นรักษาแค่ กรดไหลย้อนนะครับ โดยเรื่องงมงายอื่นๆหลายๆท่านน่าจะได้เคยดูแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดเลยนะครับ และมันเป็นสิ่งที่ผมเห็น ร่างทรง หรืออ่า คนอื่นๆที่เกี่ยวกับสายมูพวกนี้ครับเอามาใช้ประโยชน์นั่นคือเกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตร ก่อนอื่นผมขยายความพระศรีอริยเมตไตรก่อนก็คือเป็นพระพุทธเจ้า ที่จะที่จะ มายังโลก หรือมาในศาสนาพุทธมาจุติในศาสนาพุทธเนี่ยหลังจาก ศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนั้นคือพระสมณโคดมเนี่ยเสื่อมและหายไปแล้วนะครับ ซึ่งตาม อ่าในวิกิพีเดียหรือข้อมูลต่างๆที่เราสืบค้นเนี่ยก็คือหลังจากที่สิ้นอ่าศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันไปแล้วประมาณ ห้าพัน ปีนะครับ พระศรีอริยเมตไตรจึงจะอุบัติขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะได้เห็นนะครับ ทั้งคุณและโทษของพระศรีอริยเมตไตรก่อนอื่นผมบอกก่อนผมไม่ได้ด้อยค่าพระศรีอริยเมตไตรนะครับ แต่เราได้เห็นคุณและโทษ คุณคืออะไร คือคนพุทธเนี่ยก็มีความเพียรอยากทำบุญ อยากมีกุศลได้ทำบุญกับพระศรีอริยเมตไตรอยากบำเพ็ญเพียรเพื่อไปเกิดทันในยุคพระศรีอริยเมตไตรใช่ไหมครับ ส่วนโทษเนี่ยเราได้เห็นคนนำชื่อมาหากินบางคนอ้างว่าตนเองเป็นพระศรีอริยเมตไตรอย่างเคสเนี้ยอย่างคุณซาร่าเนี่ยครับพอน้องหญิงกับท่านพี่เนี่ยมีการอันนี้ตามคำบอกเล่าของคุณซาร่านะครับ ก็คือบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นพระจะไปเป็นพระศรีอริยเมตไตรคุณซาร่าเขาก็เลยเกิดความศรัทธาอยากจะถวายอยากทำจะทำนุบำรุงดูแลนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คืออ่าไม่ถูกกันแล้ว เรียกว่าแบบก็หมดไปเยอะนะครับ แล้วก็มีปัญหากัน แต่ผมจะไม่พูดเรื่องความงมงายต่อนะ แต่ผมจะจะขอดึงสติชาวพุทธนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นอื่นชาวพุทธคิดตามผมนิดนึง เมื่อพระศรีอานนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆละกันพระศรีอานเนี่ย จุติขึ้น ท่านจะทำตรัสรู้ใช่ไหมครับ ซึ่งท่านจะตรัสรู้อะไร ก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วก็มรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนเดียวกับพระพุทธเจ้าในปัจจุบัน อ่า ซึ่งจากเคสโหนกระแสเคสเนี้ยครับ มันทำให้ผมเห็นว่าคนไทยเนี่ยนอกจากจะหิวบุญนะครับ แล้วเนี่ยยังมีความงมงายจนขาดสติ การพินิจพิจารณา ผมขอดึงสติอีกรอบก็คือ ผมรู้ครับ หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ย อยากได้กุศล อยากได้บุญ คือได้มีโอกาสในการถวายหรือทำทาน หรือทำบุญกับพระศรีอาน แต่ก่อนอื่นทุกท่านต้องรู้ตามลำดับนี้ก่อนนะครับ บุญลำดับของมันคือ ทาน ศีล และภาวนา บุญที่ต่ำที่สุดก็คือที่น้อยที่สุดแล้วกันใช้คำพูดผิด ก็คือการทำทาน ทานในที่นี้ก็คือการตักบาตรทำบุญ ทุกๆอย่างครับ ที่เกี่ยวกับทาน การให้บริจาคอวัยวะ อะไรก็ตามแต่ครับ มันคือทาน ศีลคืออะไร เหนือกว่าทานคือศีลก็คือการรักษาศีลนะ การรักษาศีลได้เยอะกว่านะ แล้วก็คือที่สูงสุดคือการภาวนานั่นคือการเจริญอานาปานสติ นะครับซึ่งที่ทุกคนกำลังขวนขวายหาพระศรีอานอยู่เนี่ยนั่นคือท่านอยากจะทำทานใช่ไหมครับท่านอยากจะ ทำยังไงก็ได้ยกตัวอย่างเช่นมีเคสคุณป้าเนี่ยไปถวายที่ให้ กับน้องหญิงแล้วก็คุณพี่ด้วยนั่นก็คือการทำทานเพราะเชื่อว่าเขาเป็นพระศรีอาน ท่านจะขวนขวายหาพระศรีอานทำไมในเมื่อท่านรู้ว่า คำสอนหรืออริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปดเนี่ยมันคือ พระธรรมเดียวกันปัจจุบันที่ท่านกำลังเกิดทันอยู่เนี่ยท่านเกิดทันคำสอนของสมณโคดม มีคำสอนและมีวิธีการวางอยู่ตรงหน้าแล้วแล้วก็มี บอกอยู่แล้วว่าบุญเนี่ยสามอย่างเนี่ย ลำดับของบุญเนี่ยหรือกุศลเนี่ย บอกไว้หมดแล้ว แล้วท่าน ทำไมไม่เริ่มปฏิบัติทำไมไม่ โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของท่าน ท่านจะไปมองถึงอนาคตทำไม อนาคตถ้าท่านได้เกิดทันเนี่ยมันเป็นวัฏฏะสงสารของท่านอยู่แล้วเพราะเพราะท่านคุณและผมเนี่ย ยังไงก็ไม่ ไม่นิพพานในชาตินี้แน่นอนไม่รู้จะต้องไปเกิดเป็นหมาหมูหมากาไก่อีกกี่ชาตินะครับจนกว่าจะปรินิพพาน จะเกิดทันพระศรีอานไหมนั่นเป็นเรื่องของอนาคตถึงเกิดทันก็จำไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นแล้วโฟกัสคำสอน แนวทางปฏิบัติของสมณโคดม ที่อยู่ตรงหน้าดีกว่าครับจะไปขวนขวายหาท่านทำไมพระศรีอานน่ะ นั่นเป็นเรื่องของอนาคต ตั้งสตินะครับชาวพุทธ อย่าให้ใครเขามาหลอกได้อย่าให้ใครเขามาอ้างพระศรีอานได้ผมไม่ได้ด้อยค่าพระศรีอานนะครับ แต่อย่าให้ใครเอาคำพยากรณ์ หรือคำ พยากรณ์ของสมณโคดมว่าที่ว่าจะมีพระศรีอานในอนาคตเนี่ย เอามาทำประโยชน์หรือหาประโยชน์ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ เหมือนกับ เรามีอาหารวางอยู่ตรงหน้าแล้วครับ ทำไมไม่กิน มีวิธีทำให้ด้วยมีวัตถุดิบให้ด้วยมีทุกอย่างวางอยู่ตรงหน้าแล้วจะไปรอทำไมครับ วันพรุ่งนี้หรือปีหน้า จะมีคนเอาอาหารหรือเครื่องปรุงมาให้ ก็เป็นชนิดเดียวกัน ตื่นนะครับคนพุทธ โฟกัส สิ่งที่อยู่ตรงหน้าดีกว่าคำสอนเดียวกันแนวทางเดียวกัน มีวางอยู่ตรงหน้าแล้วตอนนี้ถือว่าคุณโชคดีที่เกิดมาทันคำสอนของตถาคต ดังนั้นแล้วไปทำซะ และที่จะขวนขวายอยากจะสืบเสาะหาว่าใครเป็นพระศรีอานเนี่ยอยากจะมีโอกาสได้ทำบุญสักครั้งหนึ่งกับพระศรีอานอย่าลืมนะครับ พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ด้วยว่า การทำสังฆทาน ได้บุญมากกว่าการ ทำบุญกับพระพุทธเจ้าอีกสังฆทานคืออะไรครับฟังอาจารย์เบียร์มาก็คือถวายอะไรก็ได้ที่ พระสงฆ์ หมู่มากครับได้ใช้ประโยชน์นั่นคือการทำสังฆทาน บุญ ใหญ่กุศลใหญ่กว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้าอีก นะครับดังนั้นมีสติอยากได้เยอะกว่านี้ในเมื่อหิวนักหนาว่าบุญอยากได้บุญเยอะอยากได้กุศลเยอะ ก็ไปเจริญอานาปานสติครับไม่ผิดครับที่คุณจะอยากมีบุญเยอะๆเพราะมันเป็นความมันเป็นตัณหาด้านกุศลนะครับ ฝากไว้ด้วย